มื้อนี้สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะค่ะเนาะ แกงซ้ำนี่ละจ้า กินคนเดียวก็เลยแกงหน่อยเดียวค่ะพี่น้อง